วัสดีครับ
หวัดดีฮะ ดู ซิงบอล ซิงบอลสร้างเสียงเพลงที่เพราะมากเลย <laughs> เสียงเพลงมากมายทำให้ชีบิสเต้น ว้าว ซิงบอลหล่น ถ้าไม่มีเสียงเพลง ชีบิสก็ไม่เต้น โยโจโจต้องซ้อมก่อนนะ โอ้ได้เวลาโยคะแล้ว โยโจโจมาโยนซิงบอลทีหลัง เร็วเข้า วิว
โยคะโยคะโยคะ
โย
โย
คะ ในระบะ ลองสิคะ ว้าว
โอ้โอ้
โอ้โอ้ ต้นไม้ โว้ โอ้ สิงโต ว้าว ว้าว ว้าว
นอนผีเสื้อ ลองสิคะ
โอ้ โยคะ โยโจโจโยนซิงบอล สร้างเพลงเต้นรำให้ชีบิส ให้ดูนะ อู้ อู้
หวัดดีโยโจโจ
ดี หวัดดี
โอ้ โยโจโจฉลาดจังเลย
โยโจโจจะโยนซิงบอลอีกลูก
อีกลูกเหรอ
ใช่
ยะ
โอ้ ว้าวโอ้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 ย อุ๊ปส์ซิงบอลหล่นการเต้นก็หยุด โยโจโจยังเก่งอยู่ดี โยโจโจพยายามมากกว่านี้
เราเรากับดีไลช่วยโยนซิงบอลให้โยโจโจ
หางของโยโจโจก็ช่วยได้ด้วยอ่ะ <laughs> จริงด้วยอ่ะ ทีนี้ดีลาโยนอีกทีพร้อมนะ โยน
เย้
อ๋อชีบิส
ไปหาพิมลิงกันแล้วพวกเราไปไปเล่นซ่อนหากัน
ชีบิส โยโจโจทำซิงบอลหล่นแต่ลองอีกทีหลังจากเล่นซ่อนหาเร็วเข้า
เย้ ไปเลยเร็วเร็วเข้าพวกเราไปหาพิมลิงกันเย้
ไปแล้วไปแล้ ว เย้
ไปที่เดิมที่เดิมไปที่เดิม
เย้เย้เย้ ไปหาพิปลิงส์กันไปหาพิปลิงส์กันเลย
หาพิมลิงกันแล้วไปเร็วเย้
เย้ เร็วเข้าเร็วเข้าตามมาตามมา
ไปเลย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 
มาเลยมาเลย เร็วเข้าเร็วเข้า เย้ มาซ่อนกันเถอะ
ไปไปเลยไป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 พวกเราไป
ไปเร็ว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  ไปที่ลานกว้างกันเลยนะ
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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 
ไปหาลานกว้างกัน
ไปหาให้ทั่วหาให้ทั่วเลยหาให้ทั่วเลย
เร็วเร็วเร็วตามมาตามมา เอ๊ะซ่อนตรงนี้ดีไหมอ่ะฮึบปะ โอ้ อืม ไม่ดีแน่
ไป
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ใกล้จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้
ไปที่ลานกว้างเลยตามมาเลยตามมาตามมาตามมาเลย
ว
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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 
เย้
โอ้เย้ เย้เย้เย้
เย้ เย้ถึงลานกว้างแล้วถึงลานกว้างแล้วเย้
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เร็วเข้าเร็วเข้าหากันดีกว่านะ
ไปเร็วเร็วไปหาพิมลิงกันเร็วหาให้ทั่วหาให้ทั่วเลย
ทางนี้ได้ได้ อุ๊ยโอ้โอ้
โอ้ เร็วเข้าเร็วเข้าทางนี้ทางนี้
ฮะ เออ อ่า ฮึบ
หายทั่วหายทั่วดูหลังใบไม้ด้วยมีหรือเปล่าหลังใบไม้อะ
เดี๋ยวเข้าไปหาทางด้านโน้นกัน
ในหลุมในหลุมหาในหลุมด้วยหลังใบไม้ด้วย
หลังพุ่มไม้ เจอหรือเปล่า หลังพุ่มไม้ก็ไม่เจอ
หาให้ทั่ว ไม่มีอ่ะ
หลังก้อนหินก็ไม่เจอ
ก็ไม่มี อะไรอ่ะ
ไม่เจอเลย
ตรงหลังใบไม้ก็ไม่มีอ่ะไม่
แถวนี้ก็ไม่มีอ่ะ
อู้
ฮะตามฉันมาตามฉันมา
ตามฉันมา
เร็ว
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะไร เร็วเข้าเร็วพุ่มไม้อะหลังพุ่มไม้โน่นอะเร็ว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 ไปดูสิ
ฮะ ไปไปไปดูไปดู
เร็ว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 
เร็วเข้าเร็วเข้า
ฮะ
ตามไปตามไปตามไป
เจอไหม
หายทั่วหายทั่ว
ไม่เจอ อ๋อไม่มี เดี๋ยวไปทางด้านโน้นไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เห็นไหม บเห็นแวบๆอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะไม่ไม่เห็นน่ะไม่มีเฮ้ยอะไรแวบๆ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อ่ะ ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มี ไม่มี อุ๊ย
เฮ้ยอะไรอีกอ่ะเห็นแวบๆมีป่ะไม่
อะไรอีกแล้ว หายไปอีกแล้วไม่มีอ่ะ
มี เฮ้ยซ่อนนี่ดีกว่า ไม่เอาอ่ะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
อยู่ไหนไปหาทางด้านโน้นกันดีกว่านะ
ไม่รู้ไปทางไหนอะ
ฮะ